ข่าวโฮมแฮงนิสิตวนบ เป็นครั้งที่สองที่บวรราชธานีอโศกได้ปรับวันโฮมแฮงนิสิตวนบมาเป็นวันศุกร์ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคม 2564 นิสิตวนบแต่ละกลุ่มได้กระจายตัวกันไปทำงานตามฐานต่างๆแต่เช้า สำหรับสัปดาห์นี้เป็นการลงงานฐานกสิกรรมแทบทั้งหมดค่ะ โดยได้แยกย้ายกันไปตามสวนต่างๆที่มีงานเร่งด่วนมากน้อยตามลำดับ เริ่มจากนิสิตวนบกลุ่มแสงอรุณ 7 ได้เดินทางโดยรถจุงเทไปสวน 204 ที่บ้านกุดระงุมเพื่อไดหญ้าและใส่ปุ๋ยกระชายที่ปลูกไว้และกำลังงอกงามทั้งหญ้าและกระชายค่ะ มีสมณะด่วนดีสุชโวและสิกขมาศเป็นหญิงอโศกตระกูลเป็นที่ปรึกษา มีสมาชิกไปร่วมงาน 13 คน ส่วนนิสิตวนบกลุ่มยินดีและกลุ่มเฝ้าแน มีสมาชิกรวมกัน 20 คนไปช่วยกันขุดมันเทศรุ่นสุดท้ายที่สวนริมมูล โดยมีสมณะหินจริง วีระปาสาโน สิกขมาศกล้าข้ามฝันอโศกตระกูล สิกขมาศสร้างฝันใหม่อโศกตระกูล สิกขมาศผาแก้วชาวหินฟ้า เป็นที่ปรึกษาและร่วมลงงานด้วยค่ะ ส่วนนิสิตวนบกลุ่มไม่มีนำโดยสมณะฟ้าไทยสมชาติโกและสิกขมาศสิริพรวิภาษาที่ปรึกษาประจำกลุ่ม ได้ขึ้นรถไห่ล้อหมกไปสวนสายมวล ที่บ้านวังกังฮุง มีสมาชิกร่วมงานทั้งหมดวันนี้ 15 คนค่ะ เพื่อไปไดหญ้าแปลงสับปะรดที่พ่อไม้ผลและแม่เขียวใบตองปลูกและดูแลอยู่ นอกจากงานไดหญ้าแล้วก็ยังมีสมาชิกบางส่วนที่แยกตัวไปเก็บผลผลิตข้าวชุมชน เช่นพริกสด กล้วย มะนาว กระท้อน และผักอื่นๆค่ะ ส่วนนิสิตวนบกลุ่มวัย 555 ยังคงอยู่สแตนบายที่โรงครัวกลาง เพื่อเตรียมอาหารไว้คอยบริการนักบวชและชาวชุมชนนักเรียน เป็นหลักเช่นเคยค่ะ แม้สังคมรอบด้านจะประสบปัญหาที่ตึงเครียดของโรคระบาดรุนแรงอย่างไร แต่สังคมสาธารณโภคีที่ปิดชุมชนอยู่ขณะนี้ มีชาวชุมชนดำรงชีวิตอยู่ด้วยหลักธรรมของผู้มีวรรณะเก้าที่เป็นผู้เลี้ยงง่าย บำรุงง่าย มักน้อย สันโดษ ก็ยังมีชีวิตผาสุก ตามวิถีชีวิตนักปฏิบัติธรรมพื้นบ้านภาคอีสานค่ะ